ตู่โคตรวิบวับวิบวับ ผมอาจจะโดนลุงจับ ซื้อตำบักหุ่งมาฝาก ให้ผมกินในคุกด้วยครับ ครับ ครับ ลุงคืนภาษี แม้แต่ผักชี แต่ผมอยากขอเว้นตำบักหุ่งอย่าให้มันแพงกว่านี้ เพื่อนลุงดี ยังไงก็พ้นคดี ลุงโทรมาจิก ผมเตรียมจะหนี มึงรู้อยู่แล้วนะว่าลุงกูมีอะไร แต่พอคนถามลุงกูบอกกูไม่เท่าไหร่ มึงลองมองดิ รถถังเป็นกองดิ แหวนเพชรนาฬิกา พี่ป้อมกูยืมไป ภาษีก็วนมาเป็นประจำแบบนี้ ลุงอย่าเข้ามาจับ ผมใส่กรงสัก 3 ปี ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ลุงแค่อยากให้กูได้มีชีวิตที่สุขสบาย กินข้าวฟรีดีจะตาย ลุงเคยเป็นนายสิบ สิบ สิบ แต่ลุงยังไม่ฮิต ฮิต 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 ลุงผมแม่งเคยฟักกับจิ้งหรีด ปั่นจักรยานดิบ ดิบ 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 ลุงตู่โคตรวิบวับ วิบวับ ผมอาจจะโดนลุงจับ ซื้อตำบักหุ่งมาฝาก ให้ผมกินในคุก